ทุกคนครับคุณเคยเจอกับอาชีพคนเก็บขยะใช่ไหมครับ ทุกๆวันเวลาค่ำๆถ้าใครอยู่ในเขตชุมชนเนี่ยเขาจะมีรถขยะวิ่งมาตามเก็บขยะให้ถูกไหมเอาถุงดำจากบ้านนี้ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมจะมาจำลองการเป็นคนเก็บขยะให้ดูว่าความยากลำบากของการทำอาชีพนี้มันทรมานนะมันต้องใช้ความสามารถแล้วก็ใช้ความอดทนมากมายแค่ไหนโดยเฉพาะการเก็บขยะในตอนกลางคืนเราอาจจะต้องเจอกับเรื่องราวแปลกๆบ้างก็ได้นะครับแล้วเราจะทำยังไงล่ะถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติเหตุการณ์ที่ไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันของทุกคนถ้าพร้อมแล้วเจอเกมนี้ครับ Cleaning Redville ครับผมจะมาทำความสะอาดเมือง Redville นี้ให้สะอาดเองปี 1976 ที่เมือง Redville เอาล่ะวันนี้ฉันมีหน้าที่ที่จะต้องไปตามเก็บขยะทั้งหมด ที่อยู่ในเมืองให้หมด ไหนที่นี่ที่ไหนกัน Four bags left เหลือถุงดำอีก4ถุงที่ต้องกำจัดอย่างนั้นเหรอรถของฉันเองรถเก็บขยะของฉันเองทุกคน ขึ้นมาเลย ไป เลี้ยวเลย โอ้มุมมองของรถนี่แคบมาก มันต้องค่อยๆถอยค่อยๆขับกันเห็นไหม มีขยะ4ถุงที่ต้องเก็บตรงนั้น ว่าแต่ เอาละครับออกจากรถ ก็คือตัวเปล่าไม่ได้นะเราต้อง พารถมาด้วยเราถึงจะทิ้งได้ใช่ป่ะกดคลิกขวาเพื่อวาง มันต้องเปิดอันนี้ก่อนนี่ครับ เป็นงานที่สกปรกนะหมายความว่าเราต้องคลุกคลีกับสิ่งสกปรก กลิ่นเหม็นนู่นนี่นั่นถูกป่ะ แต่คือต้องมีคนเสียสละในสังคมนี้ครับผมจะเป็นคนคนนั้นเองยกถังขยะขึ้นมาเท empty the truck before dumping หมายความว่าไง empty the truck before dumping นี่ compress บด มาทั้งถังเลยมาใส่ท้ายรถเข้าไป drop ปึ๊บ ไปทั้งถังครับยก3ถุง แล้วก็เอาถังขยะไปวางคืนนะ ตามจุดใช่ไหม แล้วก็โยกคันโยกเพื่อดั้มขยะทิ้ง เรียบร้อยแล้วป่ะครบ4ถุงแล้วป่ะเส้นทางก็ถูกเปิดออกป่ะวะเราลองเลี้ยวขวาไปตรงทางที่ตอนแรกมันปิดไว้ครับนี่ฮะ ฉันว่าฉันทำงานเสร็จแล้วนะ มีจุดอื่นไหม เราต้องตามเก็บขยะในเมือง เปิดเพลงซะหน่อยจะลงใจ Adopter Ghost Production นี่เพิ่งเริ่มเกมใช่ไหม ขับเร็วขึ้นครับ เฮ้ย ไป ข้างหน้า slow down เลี้ยวซ้ายโอเค เลี้ยวซ้าย โอ้เกือบชนไม่คุ้นเคยกับพวงมาลัยซ้ายว่ะโทษที นี่ไง Welcome to Redville ครับ เรามาถึงเมือง Redville แล้ว วันนี้ฉันจะมาเก็บขยะในเมืองนี้แหละนะ ไหนดูซิ เรา เจอกับทางที่มีกรวยกั้น ข้างหน้ามีแยกเลี้ยวซ้ายอีก การมาเก็บขยะตอนดึกๆนี่ น่ากลัวนะ ชาวบ้านเขานอนกันหมดแล้วเห็นปะ เหลือแต่เรา เอ๊ะ ทำไมบรรยากาศมันวิเวกวิวงเวงชอบกล เอ๊ะ ไอ้เหี้ยเมืองนี้มัน น่าขนลุกอย่างนี้วะเฮ้ย เจอแล้ววะ เจอขยะแล้ววะ รีบทำให้มันเสร็จๆ ได้รีบกลับบ้าน ดัมขยะก่อน ไอ้เหี้ยมัน ขนลุกจังวะ ฮะ อย่านะเว้ย กูไม่รู้ว่ามีอะไรแต่อย่านะเว้ย เอาถังไปวางคืนก่อน ไอ้เหี้ยโคตรระแวงเลยอะ ขึ้นรถขึ้นรถ อย่าอยู่ในที่แบบนี้นานไม่ดี เขาจะบอกอยู่นะ ขาดอีก2ถุง ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นขยะแล้ว ทางซ้ายมีถุงหนึ่ง คอมเพรส ทางขวามีอีกถุงหนึ่ง วิ่ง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  ทำให้มันเสร็จให้ไว ใส่แล้วครับ โยกครับ ขึ้นรถครับ คุณได้ไปต่อ กูไม่ได้อยากจะอยู่นักหรอกนะ บรรยากาศแบบเนี้ย ขนลุกว่ะ <laughs> ถึงกราฟิกแม่งจะดูไม่มีอะไร แต่คือบรรยากาศแม่งแบบ จอดใกล้ๆ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ยังไงสิ ยังไงสิ รีบรีบยัดเลย ดำ ดำแล้วขึ้นรถเลยครับ เฮ้ย ใครก็ได้ซ่อมไฟที ข้างหน้าอีก2ถุง ใช่ไหม แค่2ถุงไหม ฮะ 8เลยเหรอ อ๋อ ตรงนั้นด้วย ชิต น่ากลัวสัตว์ มาทำอะไรแบบนี้วะเนี่ย ใครบอกว่างานเก็บขยะเป็นงานง่าย ไม่นะครับ ผมยืนยันตรงนี้เลย กูค่อยๆทำทีละอัน แล้วกูค่อยๆย่อยทีละอัน มีเลือดปะเนี่ย นี่เลือดปะเนี่ย หรือซอส หรืออะไร ดำ กูวางตรงนี้ได้ป่ะ คือแบบไม่ต้องไปคืนที่เดิมได้ป่ะ ขึ้นรถ เป็นการเก็บขยะที่หลอนมาก ถุงดำทางซ้ายครับ slow down เขาบอก slow down มีจดหมายด้วย จดหมายนั่นไม่ใช่ของเราอ่ะ อย่าไปยุ่งเลย ลงรถ จดหมายอะไรหวะ ไม่อ่านได้ไหม มันไม่น่าใช่ของเราป่ะ ป้ายนี้ปกติจะไม่ได้อยู่ที่นี่ หมายความว่าอะไร ป้าย slow down ปกติจะไม่อยู่ที่นี่นะ แล้วทำไมวันนี้ถึงอยู่ที่นี่ล่ะ จอดใกล้ๆเลย กูจอดเลนนี้เลย เพราะอะไรเหรอ เพราะกูไม่อยากเดินไกลมากไงล่ะ กูกลัว เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรล่ะ ขอร้องเหอะ กูจะทิ้งถังขยะไว้กลางถนนแล้วนะ ทิ้งแม่งเนี้ยไอ้เหี้ย ไม่เอาแล้ว รถเร็ว บอกว่าเหลืออีกถุงนึง โอ้อยู่ในมุมมืด กูเห็นแล้ว แม่งเอ้ย มีอะไรปะเนี่ย เออ ขึ้นรถ บรรยากาศไม่น่ามามากๆเลยเมืองนี้ เฮ้ นั่นถุงหนึ่ง จอดแบบครึ่งครึ่ง ครึ่งคัน ครึ่งหน้าครึ่งหลัง วิ่งง่ายๆ อยู่ข้างล่างรถแล้วไม่ปลอดภัย ดูดิ เฮ้ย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 ท่อปิดเอง นัด ไม่ดีแล้วไอ้เหี้ย มีอะไรสักอย่างอยู่ในท่อนั่นครับ แล้วผมไม่อยากรู้ด้วย ขึ้นรถ เหลืออีก3ถุงก็คือในถังเขียวนี่แหละ3ถุง วิ่งให้เร็วกว่านี้เถอะ วางถังไว้กลางถนนเลย กูไม่เอาแล้ว กูกลัวท่อด้วยตอนนี้ งานนี้เนี่ย ไม่ใช่งานง่ายๆเลย ทางขวามีหนึ่งถัง ทาง อะไรกัน เฮ้ยทำไมป้ายมันงอกันวะ ชิด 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 รีบทำรีบขึ้นรถให้เร็วๆ ถุงดำเต็มเลยอ่ะ ทำไมไปวางกันอย่างนั้นน่ะ อย่ามาทำเป็นซ่อนถุงว่ะ เลี้ยวสิรถอะเลี้ยวหน่อย เลี้ยวให้กูหน่อย เนี่ยมีถุงดำ หลายถุงเลยครับตรงเนี้ย มึงก็กระจัดกระจายเกิน โอ้ my god มีมือ ใคร ใครไม่รู้ เจ้าของบ้านไม่ต้องยุ่ง เดี๋ยวกูเก็บให้เอง รถ เมื่อไหร่จะหมดวะ เมืองนี้มันสกปรกจังวะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ยิ่งขับขยะยิ่งเยอะ มีซองจดหมายอีกแล้ว กูไม่อยากรับรู้เรื่องของพวกมึงแล้ว เฮ้ย อะไรวะ คอมเพรส ซะหน่อยไหม You are good at this นายทำเรื่องนี้ได้เก่งดีนี่ ก็มันเป็นอาชีพผมอะครับ ไม่ต้องชมก็ได้นะครับ ผมจะทำให้เร็วแล้วผมจะรีบไปจากที่นี่เลยครับ ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วครับ กูอยากกลับบ้านไปหาลูกหาเมียกูแล้ว โอ้ยเหี้ยขยะเต็มเลย You are good at this ไม่ต้องชมกัน ไม่ได้อยากได้คำชมอยากเลิกงานแล้วตอนนี้ คือถุงดำมันใส่ได้3ถุงนะ โดยหลักการแล้วเราควรจะ มีเหี้ยปะเนี่ย อย่านะเว้ย 1 2เหวี่ยงขึ้นไป 3แล้วทำไมถังดำนั่นล้มอ่ะ ถังขยะล้มอ่ะ มีคนรื้อถังขยะล้มด้วย ไม่เอาสิ ฮะ อะไรวะ อะไรวะนั่น เฮ้ยต้องไปเก็บไอ้ถุงนั้นด้วยเหรอวะเนี่ย ก็แค่ป้ายปะ ไม่เคยระแวงอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยกับการเล่นเกม ตรงนี้อีก4ลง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 ทำให้มันเสร็จ กูย้ายที่ถังขยะหมดอะ เพราะว่ากูไม่อยากอยู่ตรงถนนนานๆ อยู่นี่แล้วกัน โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยกู แค่2ถุงนี่เองเนี่ย เอาวะนัด ทำให้มันเสร็จๆวะ ถุงซ้ายก่อน ถุงขวา โยก ขึ้นรถ โอ้มันมืดมากเลยอะ กูจะหาถังขยะเจอไหมเนี่ย มีถังนึงตรงเนี้ยอะ อะไรอีกอะจดหมายนี่ขยันเขียนเหลือเกินนะ ขยันเขียนเหลือเกินนะ บอกแล้วครับว่าอาชีพเนี้ยมันไม่ใช่อาชีพที่ง่ายขนาดนั้นครับ นี่ขนาดไม่ได้มีผีหลอกเรานะ แต่คือ การโกหกเพื่อนและครอบครัวของแก เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนหน้านี้ถ้าประกอบกับคำพูดในจดหมายก่อนหน้านี้บอกว่าแกเก่งเรื่องนี้นี่ โกหกครอบครัวกับเพื่อนอย่างนั้นเหรอ หมายว่ามันไม่ได้ชมว่าเราเก่งเรื่องเก็บขยะครับ มันชมว่าเราเก่งเรื่องการโกหก ครอบครัวกับเพื่อน ทำไมอะตัวละครเราไปทำอะไรไว้เหรอ ก็แค่ขับรถเก็บขยะทำอาชีพสุจริตปะวะ กูไปทำอะไรไว้เนี่ย โอ้ยแม่งมืดจัด จะหาถุงขยะถุงดำเจอไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลย ต้องค่อยๆขับ กวาดซ้ายกวาดขวา มันมีถุงหนึ่ง ชิด ไปเลยแมกนัม น้ำรั่วแล้ว มึงเรียกประปาด่วนเลย สองถุงเหรอ ทำไมกูเห็นถุงเดียววะ ชิบหายละ อีกถุงนึงอยู่ไหนวะ เอาจริงดิ มีสองถุงเหรอ ถอยหลังยาวๆเลยครับ กูไม่เห็นเลย กูเห็นถุงเดียว ผมขับรถถอยหลังนะ เพราะว่าผมต้องหาถุงดำให้เจอครับ เจอแล้ว ฮือ ฮือ ขับดีๆดี อีกแล้ว มึงขยันเขียนจังอะ กูก็ขยันอ่านซะด้วย โอ้ย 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 กูไม่อ่านแล้วนะ ถ้ามึงทำอย่างเงี้ย ทิ้งแม่งกลางถนน โยนขึ้นไป โยนขึ้นไป มืดก็มืด มึงเขียนอะไรมึงว่ามาอะ พวกเรารู้ความลับของแก อุ้ย กระจกรถโดนขว้างอะครับ Holy shit มีคนจะทำร้ายเราเหรอเนี่ย มันมองยากอะเนี่ย กระจกแตกเนี่ย ธรรมดาก็มองยากอยู่แล้ว ยิ่งหาถุงดำไม่ค่อยเจออยู่ ขับซิกแซกเป็นงูเลื้อยเลยกู เอ้า เออ กูมีความลับอะไรเหรอ Slow down หรือว่าผมขับรถชนคนตายปะวะ ในเกมเนี้ย เพราะมันก็บอกว่า ปกติไม่มีป้าย slow down อยู่แถวนี้แล้วนะ อาจเป็นเพราะเราไปขับรถชนใครตายไว้หรือเปล่าครับ หายไปถุงนึงอีกแล้วอะ ลงไปเดินหาเหรอเนี่ย โอ้อีกถุงนึงอยู่ไหน เจอแล้ว Compress ความลับอะไรวะ โอ้ถังเต็มเลยรอบนี้ ถังขยะเต็มเลยครับ ถอยรถก่อนแป๊บนึง กี่ถังวะเนี่ย เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ my god มีถังขยะขยับได้ด้วย ไม่น่าดี อย่ามาเพิ่มความกดดันให้กู กูเก็บมึงไว้เป็นถังสุดท้ายเลย หนูเปล่า หนูที่ยังไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย คิดในแง่ดีไว้นะ เราทำงานแบบนี้มานานแล้ว ของสกปรกในถังนั่นไง เฮีย เฮียอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ แล้ว ขนไม่ได้ด้วย หาทำนะ จดหมายเหรอ นายควรจะรีบนะ It's getting red here ครับ มันใกล้จะแดงแล้ว อะไรแดงวะ It's getting red แล้วบนรถเรามีป้าย red bag อยู่ด้วยนะ ถุงแดงไม่รู้ว่าคืออะไร เห็นห้อยมาตั้งแต่แรกอะ บอกให้เรารีบได้แล้วครับ มันใกล้จะแดงแล้ว It's getting red หมายถึงอะไรอ่ะ กูอะรีบสุดๆแล้วตอนนี้กูก็ไม่ไหวเหมือนกัน ทำงานแบบนี้ก็ลำบากพอแล้ว What the fuck วะ เฮ้ย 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 แดงแล้วจริงด้วย อะไรแดงวะ ให้เรารีบเหรอ งั้นกูไปแล้วนะ เหยียบมิดเลยเพื่อน บอกให้ slow down ครับ มีจดหมายอีกแล้วอ่ะ กูไม่ลงไปอ่านได้ไหมเนี่ย ตาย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  แบบนี้ก็ตายกันพอดี โยกจดหมายอะไร We won't hurt you, we need you. เราไม่ทำร้ายแกหรอก เราต้องการแก นี่ถ้าผมพลาดถุงดำไปสักถุงหนึ่งนี่คือ ลำบากเลยนะตรงเนี้ย ผมขับมาเร็วด้วยเมื่อกี้เนี้ย อะไรอะ ป้าย slow down พังมาหมดเลยครับ เสาไฟด้วย เป็นอย่างที่คิดไหมนะ กูต้องไปขับรถชนใครมาแน่ๆเลย ขาด6ถุงเลยเหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เสียงอะไรไม่รู้ กู ไอ้เหี้ยตรงนี้มีแค่5เอง หายไปไหน3วะ ขาดไป1ถุงครับ ชิบหายแล้ว ไปไหนถุงนึงอ่ะ จดหมายอีกเนี่ย But there were no rumor we murder many people. แต่พวกเขาไม่มีหลักฐาน ไม่มีเบาะแส เพราะพวกเราฆ่าไปหลายคนแล้ว ฆ่าอะไรอ่ะ ต้องถอยรถกลับแล้วครับ เพื่อหาถุงดำที่หายไป1ถุง กูว่าแล้ว โยก ขึ้นรถ ถอยครับ เพราะว่าทางไปมัน อยู่โค้งนี้ครับ อะไรวะ มันฆ่าไปแล้วหลายศพ มันบอกว่าพวกเราฆ่าไปแล้วหลายศพ พวกเราคือใครครับ แล้วพวกเขาก็ไม่มีหลักฐานด้วย ต้องการให้เราช่วย เราไม่ทำร้ายคุณหรอก บอกว่าควรจะรีบ เพราะมันใกล้จะแดงแล้ว เฮ้ย ทำไมป้ายมันเลี้ยวมั่วซั่วอย่างเงี้ย ต้องไปไหนอะ ถนนอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ ถนนมันตัดกันมั่วซั่วหมดแล้วครับ ผมไม่รู้ว่านี่ Goodbye Redville เย้ เหยียบมิดเลย กลับบ้านกลับไปหาครอบครัวกูว้าว โอ้ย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 อย่าขับรถเร็วตอนคืนไม่ดี กูว่าแล้ว เหลือขยะหนึ่งชิ้น ได้เวลา เผชิญหน้ากับงานที่แท้จริงของแกแล้ว เก็บศพเหรอ ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่า ที่ผ่านมาเราทำหน้าที่เก็บศพครับ แล้วก็ย่อยศพ โอ้เสียง อ๋อคืองานเก็บขยะเป็นงานบังหน้าของเราครับ แต่จริงๆแล้วมันจะมีพวกผมคิดว่านะ กลุ่มอาชญากรอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้งานเราด้วยครับให้เราเก็บศพมาบด เฮ้ยยังหลอนเลย แบบฆ่าคนแล้วก็อำพรางคดีด้วยการบดทิ้งไปอย่างเงี้ยครับ Holy shit กลับมาแล้วครับ ไม่คิดว่าการทำงานแบบนี้จะ กดดันจิตใจได้ขนาดนี้ครับกับแค่เกมที่เราต้องมาเก็บขยะอะไรเงี้ย โอ้มาอย่างหลอนเลย อึดอัดมากครับ จบเรียบร้อยครับ Redville Crematorium Cleaning Redville เก็บกวาดทำความสะอาด Redville ซะจบลงไปแล้วนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างครับส่วนตัวผมในฐานะคนเล่นผมรู้สึกอึดอัดมากเลยครับเกมนี้มันกดดันเล่นแล้วเครียดเล่นแล้วแบบเมื่อไหร่จะจบวะอะไรเงี้ยแต่คือน่ากลัวนะน่ากลัวด้วยไม่มีอะไรมากเลยครับแต่คือบรรยากาศมันกดดันตลอดก็คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะถ้าใครแบบว่าอยากสนับสนุนพี่นัทสามารถกดสมัคร member ได้นะครับผมเพื่อเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับมีตั้งแต่เดือนละ30 บาท80 บาทแล้วก็300 บาทเลยนะครับแต่ละระดับขั้นก็จะมีของรางวัลมีสิทธิพิเศษไม่เหมือนกันนะจ๊ะลองศึกษาดูได้ด้วยการกดปุ่มจอยตรงนี้ดูนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ ใจดีกับคนเก็บขยะด้วยนะเวลาเจอเขาใช่ไหมเขาทำงานเหนื่อยนะ